อ้วนขึ้นเนาะ
อืม
ควานก็จะว่าคอหนาเนี่ยอ้วนขึ้นสมบูรณ์แล้วก็ขมับบวมเนี่ยค่ะพอถึงจุดหนึ่งก็มีน้ำมันไหลออกจากขมับ
อืม อ่าฮะ
อันนี้คือเริ่มการแบบเหมือนเริ่มตกมันเนาะ
ค่ะ
แล้วพอแบบมากไปกว่านั้นเนี่ยค่ะก็จะมีการแบบมันลงบ้องที่ว่ามีแบบน้ำหยดออกมาจากจู
ค่ะ
เนี่ย แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น stage แบบเหมือนแห้งน้ำมันแห้งแล้วก็หยุดอะไรเงี้ยทีนี้ปีที่แล้วอะค่ะทูเองอะที่บอกว่าน้ำมันไหลคือเดือนมีนาเนี่ยน้ำมันไหลคือไหลแต่ขมับเนาะเมื่อปีที่แล้วทูไม่ได้ลงบ้อง ก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องปีแรกที่ตกไม่คุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ
อาหารการกินอากาศ
ใช่ใช่ค่ะคือแต่โดยรวมปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ยังตอนที่ตกมันนะคะถ้าเทียบกับช้างหลายๆเชือกเขาไม่ได้แบบขี้หงุดหงิดขนาดนั้นอาจจะมีบ้างอย่างคือกับควานเนี่ยเขาไม่ได้ถึงขั้นแบบไม่กระโดดใส่หรือไม่ทำควานแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางทีอ่ะหมอขึ้นไปเยี่ยมเนี่ยจะมีบ้างที่เขาแบบ
ปีแรกที่มา
เราเห็นเขาอ่ะคือเขารู้สึกเลยว่าเขารู้สึกว่าเราเป็นคนแปลกหน้า
อืม
เขาก็จะหยุดแล้วก็แบบเหมือนดมหรือมองหรือว่าแบบเป็นใครเข้ามาอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะดูขี้ระแวงกว่าปกติแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบดุหรือว่าอาละวาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้คืออย่างปีนี้เราก็หวังว่าถ้าแบบทุแบบร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเต็มร้อยอะค่ะก็ควรจะต้องลงบ้องด้วย
อืม
ซึ่งก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีว่าช่วงที่ลงบ้องเนี่ยนิสัยเขาจะเปลี่ยนไปอีกไหม
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าส่วนมากอะค่ะมันเหมือนช่วงลงบ้องมันเป็นช่วงตกมันเต็มที่เนาะ
ค่ะ
ช่วงที่ถ้าช้างจะดุหรือว่าจะหงุดหงิดอะก็จะเป็นเยอะช่วงนี้แหละ
อืม
อย่างเงี้ย
อารมณ์แบบเหมือนเป็นอาการเหมือนคนเมาอ่ะเฮ้ยจำใครไม่ได้เลย
ค่ะก็จะแบบ
แบบเฮ้ยหมอหรือเปล่าเออเอาหมอโอเค
อืม
ใช่
เพราะปีที่แล้วไม่ตกเราไม่ลงบ้องไง
ใช่
เออ
ก็เลยปีที่แล้วโดยรวมก็ถือว่าโอเคนิสัยดี
แต่ต้องมาดูอีกทีนึงเนาะพี่ปิวบอกเมื่อวานพี่ปิวก็บอกเหมือนคุณหมอแหละว่าต้องมาดูอีกทีว่าถ้าลงบ้องแล้วอะพฤติกรรมก็จะเป็นยังไง
ใช่ ใช่ จะเป็นไง
อืม
เพราะว่าก็ยังไม่เคยเจอพฤติกรรมตอนลงบ้อง
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าอย่างตรงที่ที่เขาอยู่มันจะมีบ่อน้ำเพราะเมื่อกี้มีบางท่านสอบถามมาว่าอย่างช่วงอากาศร้อนนี่ค่ะเราจะมีแบบละอองน้ำแล้วใช่ไหมจริงๆหลังมัดช้างทุกที่ใช่ไหมคะคุณหมอของเราจะมีบ่อน้ำ
อ่าใช่ ใช
ซึ่งช้าง่สามารถเอางวงไปสูบน้ำแล้วพ่นไปตามตัวได้
เออกินได้ตลอดเวลาพี่ควานเขาก็จะคอยแบบเติมน้ำให้นะคะรวมถึงว่าแบบถ้าช่วงกลางวันที่ร้อนมากๆอะค่ะก็จะมีแบบสปริงเกอร์หรือว่าเปิดเล่นน้ำมันอย่างตอนนี้
เนี่ยมีการฉีดน้ำให้เมื่อกี้นะคะ กำลังพ่นน้ำพ่นน้ำให้อยู่ไม่ใช่พ่นน้ำ <laughs> พี่นุกพ่นน้ำพี่นุกฉีดน้ำให้อยู่โอ้โห วันนี้แบบกินเต็มที่เลย
พี่ทูน้ำมันจะไหลวันไหนนะ บอกไม่ได้นะเนาะ
ปีนี้
ใช
อย่างปีที่แล้วไหลวันไหนอ่ะ
่ 1 มีนาไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ปีที่แล้วหลังวันช้าง
เดือนมีนา
เดือนมีนา
ไทยที่
อ๋อใช่เพราะวันช้างไทยยัง
เพราะ
ใช่
ใช่ใช่
วันช้าง
วันจันทร์ไทยยัง
ใช่ใช่ยังขึ้น
ไทยเอาผลไม้ไปให้
ขึ้นอยู่
ไปอยู่เลยใช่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 
กิน พอวันถัดมาปุ๊บก็ไหลเลย
ใช่ อืม
ใช่นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะไหลวันไหน
นี่ ใช่ออกมานิดๆหน่อยๆแล้วก็หาย
เหมือนสับขาหลอกอ่ะ
ปีนี้ ปีนี้ดีเซลเต็มถังแล้ว
เพราะว่าตอนแรกกะว่าเลยนะวางแผนจะเอาออกจากหลักละ พอรู้ว่าจะออกจากหลักน้ำมันไหลเลย
อ่าใช่
<laughs> นั่งนั่ง
ก็แบบจะออกแล้วนะทูไม่ไหลจะออกแล้ว
เออ